กราบสวัสดีพี่น้องสุบูสุคนนะครับผมวันนี้อยู่กับเอ็ม วรินทรเก่าครับพี่น้องวันนี้ผมสิพามากินนะครับพี่น้อง ยำหอยแครงน้ำปลาแดกเนาะ ใส่หัวข้าวโพดพร้อมเมื่อกี้ ไปพี่น้อง เอาอย่างนี้ก็ ชิมเลย นี่ราดน้ำยำนะครับ เฮ็ดเองเลยเดี๋ยวนี้ ราดลงไปเลยเด้อพี่น้อง มึงก็คัก ราดลงไปเลย มา อ่ะวางไว้ก่อน เบิ่งเลยสดน้ำพี่น้องซิมเบิ่งเนาะ ซิมน้ำยำเบิ่ง กับข้าวโพดเนาะ เพิ่มสีสันเข้าไปอีก นัวนัว ขาดบ่ได้นะครับพี่น้องของมักเลยกระถินนะครับ ลงไป กระถินกระถิน โอ้ย ยำหอยแครงเฮา คักคัก กระถินนาๆเลยบาดนี้เนาะจังเพิ่ม จังเติม เติม แซ่บคักเนาะ พี่น้อง โอ้ย ลวกแดงๆเลย บ่ต้องลวกโดนนะครับผมเบิ่งซิมเบิ่งตัวแรกเลย หวานจ่อยๆเลยครับ รายการอยู่ พี่ออกแนวนี้เนาะ กินเปลือกมัน เรื่องเรา หาน้ำปลาแดกลงไปเลย แซ่บครับ ตักกระถินใส่พร้อมน้ำพร้อม นี่ แน่แก่เผ็ดครับ กินเบิดบ่เนาะหอยปลาเด้อ กินกับผู้สาวเก่าครับมื้อนี้ผู้สาวบ่เข้ากล้องอีกแล้ว อยากอายว่าซั่น กินแต่มือ แซ่บไหม เพิ่นเฮ็ดซอยนะครับผม ซอยกันเฮ็ดนี่ล่ะมากินแนวกินเนาะ แตง กล้วยใส่ผักจักบาทเบิ่ง เด้อพี่น้อง ใส่กระถินเข้าไปนำ พอเลย ครับครับ หอยนี่สดๆหวานๆเลย ผักขา ผักเต็มถาดเลยมื้อนี้ กัดบักแตงเป็นหน่วยเบิ่ง โอ้ยผัก ครับ บ่ปากบ่เบาเลยบัดนี้ แซ่บครับ ตั้งใจกินขนาดเลยเนาะ <laughs> ดูดนิ้วเลยบัดนี้ เนาะ ข้าวปุ้นใส่น้ำ ครบเครื่องเลยมื้อนี้ ผักเต็มถาดอันยะเลย หอยก็เต็มถาดอันยะคือกัน เบิดบ่เนาะมื้อนี้ เอาเบิ่งลองเบิ่งเบิดบ่ จับเพิ่นอยู่ เขาท่าอยู่ฝีมือ เพิ่นก็เจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดเอง เฮ็ดเองกินเอง กะทิมันบกแล้วไหม ตัวแสบเลยเดี๋ยวนี้ เนาะ น้ำมูกย่อยเลยบัดนี้ เผ็ดอยู่ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ น้ำปลาแดกนี่ก็นัวคักเว้ย ใช่ผมเสียอาทิตย์ละ1คลิปเนาะพี่น้อง เพราะว่าผมหยุดอาทิตย์ละ1วันผมหยุด วันพักผ่อน เฮ็ดงานเมื่อยแล้วต้องกินเนาะ หาเงินมาเมื่อยๆเนาะ ต้องกิน ซื้อให้เจ้าของกินแน่เนาะ ครับ น้ำปลาแดกไหลออกมาข้างเบิดเลย ไหลออกมาเลยตักเอา สดน้ำเข้าไปนำเดี๋ยวคัก นี่ <laughs> ม้วนผักคาสิจักบาทคำใหญ่ๆมึงน่ะ งามคักผักคาก็ได้ อ๋อใหญ่ๆๆ โอ้ย ปูมันมาตัวนี้คือใหญ่ใช่ปะ อึ๊บ อุ้ย ใหญ่ครับเว้ย มีตัวอ้วนเนาะ ผักก็สิเบิดแล้วบัดนี้ เอ้า หอยบ่ทันเบิดอยู่ ผักบ่พี่น้องมา ผักเนาะ เข้าทางเพิ่นอยู่ แซ่บอยู่ โอ้ เดี๋ยว ฝีมือบ่ค่อยตกนะครับ แซ่บตลอด เฮ็ดเองกินเองนี่ จักบ่ฮู้ว่าญ้องเจ้าของจั่งใดแซ่บอีหลีเดะ อืมครับ อืม ม่วนไทยใหญ่โลด ระวังแต่น้ำก็แล้วกัน ค่อยๆกิน น้ำมันถิ่ม เอ้า หืออิหยัง อ๋อแกงเอาไหม เพิ่นกินแบบเป็นหน่วยบ่ได้ แต่ว่าผมมักแบบเป็นหน่วยเนาะ จั่งแซ่บ ยำทั้งปูโลด บ่ต้องผ่า ผ่ามันบ่แซ่บ บางคนก็มักแบบผ่าเนาะ กินง่ายว่าซั่นคำน้อย แต่ผมมักกินคำใหญ่ๆแบบนี้ กัดกินโลด เบิดเว้ย คือเบิดอะ เข้ากันอยู่เดะล่ะ ไอ้ ข้าวโพดนี่เนาะ ออกหวานๆแหน่แซ่บอยู่ เป็นยำเนาะ <coughs> โอ้ย น้ำหูน้ำตาแตกเลย พี่น้อง จักนาทีละ เงินเติมไปได้เนาะ10 กว่านาทีละ อ่ะ อิ่มแล้วบาดนี้โอ้ย ครับพี่ ใครอยากก็ไปให้กินนะครับเด้อ ไอ้มือนี้ก็ฝากไว้ทำนี่ละพี่น้อง ยิ้มหน่อย <coughs> โอ้ย เผ็ด ทางแสบเนาะ กินตัว ถ้ามาคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมให้คลิปต่อไปด้วยครับเด้อไปพี่น้อง บ๊ายบายด้วยครับบัดนี้ไปก่อน